ทำบุญมาตลอดชีวิตนะคะ แต่ชีวิตยังย่ำแย่อยู่นะคะทำให้ท้อใจนะคะอ่าเพราะอะไรนะคะ การทำบุญมาตลอดชีวิตนะคะ เราต้องประมวลให้ดูประมวลให้ดีเนาะว่าเออมันมันถี่แค่ไหนนะคะ ในความรู้สึกเรามันทำบุญบ่อยแค่ไหนนะคะ และด้วยใจอย่างไรนะคะ การทำบุญของเรานะคะ ตอนที่เราทำบุญเนี่ยเราพิจารณาอย่างไรนะคะบางคนก็บอกทำบุญขอให้ลูกร่ำรวยขอให้ลูกค้าขายดีนะคะเนี่ยเราทำบุญเหมือนเป็นพิธีกรรมอะนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ขอพรเนี่ยนะคะเนี่ยความเข้าใจในการทำบุญของเราอะนะคะบางบางครั้งมันก็ยังผิดอยู่นะคะทำบุญไปเนี่ยเพื่อฝึกให้ใจละกิเลสเพื่อฝึกสละออกนะคะแต่เมื่อเราทำบุญไปแล้วเราอธิษฐานนะคะหรือว่าไม่ได้ใส่ใจในเนื้อหาของการทำบุญว่าตรงนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าพระบิณฑบาตอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราก็ยังอนุเคราะห์ให้พระพุทธศาสนาให้พระสงฆ์เนี่ยได้ได้เดินบาตรตามพระวินัยอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะเนี่ยก็หรือว่าเราคิดยังไงอ่ะพระสงฆ์เนี่ยท่านไม่ได้มีงานนะท่านก็เอ่อต้องการข้าวปลาอาหารจากญาติโยมอ่ะนะก็เป็นไปเพื่อเลี้ยงอัตภาพท่านเพื่อให้ท่านได้มีแรงในการปฏิบัติธรรมท่านจะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านเรื่องทำมาหากินเนี่ยอันนี้คือเราเราคิดไปถึงประโยชน์คนอื่นนะคะแต่เมื่อเราคิดถึงเอ่อทำบุญคือเราอาจจะซื้อกับข้าวถุงถุงหนึ่งคือ อาจจะไม่ได้ปราณีตด้วยด้วยซ้ำนะคะในการเลือกอะไรให้พระสงฆ์อะไรก็ได้ถูกๆอะไรเงี้ยบางทีนะเอ่อนะคะแล้วก็บางแล้วเราก็ใส่บาตรเออเพราะว่าเนี่ย กิริยาท่าทางการกระทำแบบเนี้ยเราเรียกว่าบุญและบุญก็ทำให้ร่ำรวยเนี่ยนะคะเราต้องไปย้อนดูว่าการทำบุญของเราประกอบด้วยจิตและการพิจารณาเรื่องการทำบุญอย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยลองลองลองดูลองไปประมวลสิ่งนี้สิ่งแรกก่อนและอย่างที่สองเนี่ยนะคะอ่ะสมมุติว่าเราก็เป็นคนปฏิบัติเรารู้จักเรื่องบุญดีแต่มันยังไม่ดีสักทีเราต้องพิจารณาต่อไปนะคะเรื่องเหตุปัจจัยนะคะเหตุปัจจัยก็คือกรรมดีกรรมไม่ดีเนี่ยมันเราทำมาเราไม่รู้หรอกอดีตชาติมันมันมันทำมาเมื่อไหร่เอ่ออย่างไรบ้างนะคะกรรมไม่ดีในชาตินี้บางทียังจำไม่ได้เลยนะคะเถียงพ่อเถียงแม่เฮ้ยเคยทำพ่อแม่เสียใจบางทีพ่อแม่แบบ พลังพลูออกมาตอนนั้นลูกทำอย่างนี้กับแม่แม่เสียใจอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเราทำบาปทำกรรมโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะคะก็มีจำไม่ได้ก็มีดังนั้นอดีตชาติก็ <laughs> ช่างมันเถอะนะคะแต่ทำแล้วอะนะคะทำแล้วผลคือปัจจุบันตรงนี้นะคะเอ่อยังไงอะเรา ทุกสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยขันธ์ห้าเราที่มีอยู่กายใจอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นอุปกรณ์ให้ทั้งรับกรรมเก่าและก็สร้างบุญใหม่นะคะเมื่อนะคะมัน มีขันธ์ห้าเนี่ยกรรมมันก็ส่งผลตามเหตุปัจจัยของมันทำกรรมดีก็ได้ผลดีทำกรรมไม่ดีก็ได้ผลไม่ดีทำบุญณปัจจุบันนี้ก็เพื่อนะคะสร้างเหตุดีในปัจจุบันแต่ผลเนี่ยผลที่ได้จากการทำความดีในปัจจุบันที่จิตที่เข้าใจด้วยจิตที่เข้าใจเนี่ยมันคือมีความสุขเลยแต่ผลที่เป็นอานิสงส์นะคะร่ำรวยบ้างหรืออะไรต่างๆนานาโภคทรัพย์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเราไปบังคับบัญชาความเป็นเราเข้าไปบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยนะคะเนี่ยถ้าเกิดเราทำบุญนะคะและก็บวกด้วยการปฏิบัติธรรมแล้วก็การพิจารณาธรรมอย่างเข้าใจเนี่ยเราจะไม่ท้อจากการทำบุญเพราะเราจะมั่นคงเราจะรู้สึกแฮปปี้เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีไงเราจึงทำนะคะไม่ใช่ทำเพราะว่ามันจะต้องไปออกผลด้านหน้าเอาเราไม่ชอบเหรอสิ่งที่ทำอยู่ไทยชีวิตโคกระบือเราไม่ชอบเหรอเห็นเขาแบบเฮ้ยไถ่สำเร็จแล้วเราไม่ยินดีเหรอหรือว่าเราจะยินดีได้ต่อเมื่อเราเออเจ็บหมายถึงว่าอ่าไถ่ชีวิตโคกระบือเขาบอกอายุยืนนะคะพอเราป่วยปุ๊บอ่ะทำไมมาเรียกร้องว่าไถ่ชีวิตโคกระบือทำไมฉันยังป่วยอ่าเนี่ยคือความไม่เข้าใจนะคะดังนั้นไปปรับที่ความเข้าใจด้วยแล้วเราก็ยังจะคงมั่นในการทำความดีต่อไปด้วยจิตที่เป็นสุขและอานิสงส์เนี่ยนะคะยิ่งจิตบริสุทธิ์เท่าไหร่เผลอๆมันจะเกิดกับเราไวขึ้นเท่านั้นค่ะ